ชอบวงนี้มากๆ กฤษณาแบนด์
เฮ้ยมาร์คเล่นผิดอีกแล้วนะ เล่นดีๆหน่อยสิ พรุ่งนี้ต้องส่งคลิปประกวดแล้วนะ
โห พี่แคทตัดต่อก็ได้ ผิดนิดเดียวเอง กรรมการเขาไม่รู้หรอก
แบบนั้นมันก็โกงเขาอะสิ ความซื่อสัตย์อะรู้จักปะ
โห พูดดีๆก็ได้ทำไมต้องใส่อารมณ์
แล้วมันถูกต้องไหมที่โกงเขาอะคิดบ้างดิ
มันจะเล็กหนาตัวพี่แคทตัดต่อ
เฮ้ยมาร์คใจเย็นดิมาร์ค
มาร์คจะไปไหนอยู่
ไม่ต้องมายุ่ง
พี่แคทเป็นอะไรเปล่า
พี่ไม่เป็นไรหรอกไม่แข่งก็ไม่แข่ง
เฮ้ยใจเย็นดิพี่ค่อยๆคุยกัน
พี่ผิดตรงไหนที่เลือกจะไม่โกงคนอื่น
เอาน่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเอง
ไม่เป็นไรพี่แคทผมไปคุยเอง มาร์คโกงจริงเหรอวะ มันก็ถูกใจนะ แต่มันไม่ถูกต้องอะจำที่ครูเล็กเคยสอนไม่ได้เหรอ ว่าถ้าวันนี้เราทำถูกพรุ่งนี้เราก็จะไม่กลัว แต่ถ้าวันนี้เราโกงพรุ่งนี้เราก็จะกลัว
เออ กูขอโทษ ไป ไปซ้อมกัน
มันต้องงี้ดิวะ ไป เอ้าไหนบอกว่าจะมาซ้อมไง
ทำอะไรเพื่อสังคมบ้าง ใจจะได้เย็น
พี่แคชเชียร์ไง
ๆไม่ใช่ ไอ้มาร์กนู่น <laughs> จีน ไม้กลองมันเก่าอ่ะ จะขอตังค์คุณเล็กซื้อใหม่ดีป่าวะ
แล้วมันใช้ได้ปะล่ะ ถ้าใช้ได้ก็ช่วยกันประหยัดไปก่อน
โอเค รู้เรื่อง
ไป ไปซ้อมกันได้แล้ว
ไปก่อนเลย เดี๋ยวตามไป มีเรื่องที่จะต้องรับผิดชอบก่อน
พี่แคท ผมขอโทษ ผมรู้แล้วว่าพวกเราต้องทำยังไง ไม่เป็นไรมาร์ค พี่แค่อยากให้พวกเราทำสิ่งที่ถูกต้อง เหมือนที่ครูเล็กเคยบอกไว้
จำไว้นะ ถ้าวันนี้เราทำสิ่งที่ถูกต้อง พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องกลัวอะไร
งั้นพวกเราไปซ้อมกันเถอะ
ไปซ้อมกัน
อัดยังอัดยัง เลยพร้อมแล้วนะ เฮ้ยเขาประกาศผลหรือยังอ่ะ นี่ไงประกาศผล 20 วงสุดท้าย นี่ไงกฤษณาแบนด์ ต่อไปพวกเราต้องซ้อมให้หนักกว่าเดิมนะ มาร์ค เห็นไหม การที่เราไม่โกงทำให้เรามีผลดียังไง
ขอโทษค่ะ
เยอะมาก
ถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเราไม่ได้รางวัลอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก ถือว่าเราอ่ะตั้งใจทำในสิ่งที่ดีงามแล้ว
ต่อให้จะทำงานดีขนาดไหน perfect แค่ไหน แต่เมื่อมันไม่ถูกที่และไม่ถูกเวลา มันคือความไม่ซื่อสัตย์
ง่ายที่สุดมันคือเรื่องของเมื่อวาน ดีที่สุดคือเรื่องของวันนี้ ยากที่สุดคือเรื่องของพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนสู้ครับ เพราะเรายังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะเป็นยังไง แต่ขอให้สู้กันครับทุกคนครับ
เอานะวันนี้ทุกคนพร้อมไหม พร้อมนะ อย่างที่เราบอกว่ารู้ป่าวว่าจุดเด่นของกฤษณาแบนด์อยู่ที่ไหนทำไมคนถึงชอบเรารู้ไหม เพราะว่าเราเล่นดนตรีออกมาจากใจ นะครับมาร์คทำทุกอย่างให้เต็มที่โปร่งใสทำให้เต็มที่ผลเป็นยังไงช่างมันนะลุยพร้อมไหมทุกคน พร้อมนะ
เพื่อฉัน คนต่อไปปรบมือพร้อมๆกันนะคะ One, two,
One two three มาคนไทยทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ซื้อไม่เสพไม่เอาไปพัวพัน จะอยู่ที่ไหนอย่าไปยุ่งกับมัน อันตรายบอกเลยชีวิตจะพัง ดีไม่ดีก็อยู่บนยอดเสาไฟ ไม่คิดสนิทไอ้ต่อปีนขึ้นไป พอหมดระยะ มันต้องตกใจ เฮ้ย ช่วยกูด้วย ก็ขึ้นมาได้ยังไง
จินนี่จ้า จินนี่จ้า ออกมา
พวกเราวงกฤษณาแบนด์ ขอขอบคุณครับ